งานตั้งแต่แฟ้มอันแรกเลยนะครับ หน้าแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโปรไฟล์ของบริษัท นะครับ ที่เราเนี่ย นะครับจะต้องให้ลูกค้ามั่นใจนะว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเรามีนะฮะผู้บริหารที่มีประสบการณ์ไหม
มีค่ะ
ด้านนี้ด้านอื่นเราไม่รู้แต่ด้านนี้เรา35 ปีอะเราเชื่อว่าเราเก๋าพอที่จะอะไรครับนำพาผู้คนได้นะครับ แล้วบริษัทอื่นเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะอยู่ถึง 30 ปีไหมเราไปซื้อของถูกไปซื้อ tier 2 tier 3มานะครับ ธุรกิจตัวนี้นะครับเขาแบ่งเป็น tier ถ้าเป็นอาหารเสริมแบบนี้นะครับ เราไปดูเลยว่ามีอะไรครับมีอย.ไหมเป็นมาตรฐานไทย เราไปดู ISO ว่าเป็นมาตรฐานระดับโลก GMP เป็นมาตรฐานที่อะไรครับทั่วโลกยอมรับ นี่คืออาหารเสริม แต่ถ้าเป็นตัวโซลาร์เซลล์เขาไม่มี ISO นะ เขาไม่มีตัวอะไรครับอย.นะ เพราะเขาเป็นอะไรครับสินค้าที่ไม่ได้กินอ่ะ
มีแต่หมอ
เขาจะแบ่งออกมาเป็น tier นะฮะถ้ามาตรฐานการผลิตนะครับอยู่ในระดับที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นระดับเกรด A A บวกนะครับคุณภาพสินค้า A A บวกนะครับตัวของสินค้าเนี่ยนะครับมีอายุการใช้งานยาวนาน A A บวกคุณอยู่ใน tier 1และสินค้าของบริษัทเรานะครับโชคดีมากอยู่ tier 1ครับเป็น A บวกครับปรบมือให้สินค้าเราหน่อย นั่นนี่คือสิ่งที่คุณครูเนี่ยกำลังกังวลใจถามอยู่นะครับว่าฉันอยากติดเดี๋ยวคุณครูจะติดที่บ้านเลย แต่คุณครูบอกว่ามันมีข่าวไฟไหม้อะนะฮะ คำว่า tier 1 tier 2 tier 3ต่างกันยังไง tier 1เป็นสินค้าที่เป็นอะไรครับรีไซเคิลได้ดีไหมรีไซเคิล
ได้
30 ปีนะครับเราใช้เสร็จแล้วนะครับทุกตัวรีไซเคิลได้หมดเลย คุณไม่ต้องเชื่อผม แต่เดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอให้คุณดูว่าถ้าเป็น tier 1มันจะเป็นแบบนี้
มีคนถามอยู่ว่า
นะฮะแต่ถ้าเป็น tier 2 tier 3 มันรีไซเคิลไม่ได้นะ
หมดอายุแล้ว
มันเป็นขยะนะ ท่านต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่าท่านจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า ใช่ครับ
มันมีคนถามมาว่าแล้วถ้าหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยเอาไปทำลายยังไงมันหายไปไงมันย่อยสลายยังไงมีคนถามข้อนี้อยู่ค่ะ
ต้นนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเปิดวิดีโอให้ดูเดี๋ยวเราดูวิดีโอตรงนี้
ทุกคนรู้ไหมคะว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่หมดอายุไม่ได้กลายเป็นขยะ แต่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้เกือบ 100%เลยค่ะ ในแผงโซลาร์เซลล์1แผงมีวัส
ต้นนะครับ รอลดเสียงลงหน่อยเดี๋ยวมันดัง
มีจบ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่หมดอายุไม่ได้กลายเป็นขยะ แต่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้เกือบ 100%เลยค่ะ ในแผงโซลาร์เซลล์1แผงมีวัสดุกว่า 90%อย่างเช่น กระจกซิลิคอน และโลหะล้วนกลับมาใช้ได้ทั้งนั้น เช่น กระจก เราสามารถนำเอาไปหลอมและขึ้นรูปใหม่เป็นกระจกใส ซิลิคอนนำมาล้างปรับปรุงคุณภาพเพื่อผลิตเป็นแผงโซลาร์เซลล์อันใหม่ และโลหะสามารถนำกลับไปใช้ในงานก่อสร้างหรือส่งกลับเข้าอุตสาหกรรมได้ทันทีค่ะ การรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ไม่เพียงแต่ช่วยลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ แต่ยังช่วยลดการหาวัตถุดิบใหม่และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตอีกด้วยค่ะ
โอเคไหมครับปรบมือให้หน่อยครับเรากำลังทำเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีต่อใจมากๆนะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยเรารีไซเคิลได้นะครับตอนนี้มาดู tier 1 tier 2 tier 3นะครับการที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนะครับเพราะแผงของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกเวลาเกิดความร้อนแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดการลามลุกไหม้เดี๋ยวเราไปดูแผงของเราใช้พลาสติกไหม
ไม่ใช่
กระจกครับ ไปจับดูเลยครับกระจกสองหน้าเลยนะฮะรีไซเคิลได้ tier 1เลยนะฮะอันที่2ที่ไหม้เกิดจากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยในตลาดเนี่ยจะมี3ตัวเราทำความเข้าใจเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับอันที่1เนี่ยเป็นแบบเจลนะฮะเป็นแบบเจลแบบตะกั่วที่ว่าเป็นใส่รถยนต์ แบบที่2นะครับเป็นลิเธียมนะครับเป็นลิเธียมในรถไฟฟ้า รถไฟฟ้านี่มีมานานยัง
นานแล้ว
นะมากกว่า5ปีถูกต้องไหมครับงั้นรถไฟฟ้าเนี่ยมีการใช้แบตเตอรี่เนี่ยนะครับแต่แบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอันตรายหน่อยเพราะว่าตัวของเวลามันไปเกิดรถชนมาทีเนี่ยนะครับบางทีระเบิดมากบางที ลูกนึงเนี่ย800,000 รถคันหนึ่งล้านหนึ่งแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว800,000เคยได้ยินข่าวไหม พอเปลี่ยนแบตเนี่ยมันก็เลยหนาวหน่อยเพราะว่ามันใช้ต้นทุนแพงมากนะหนึ่งก็คือแบตเจล นะสองเนี่ยแบตนะครับเป็นลิเธียม นะครับ ลิเธียมนะครับ NMC นะครับสามนะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟต นะครับตรงนี้นะครับตัวของพลังไฟเนี่ยนะครับใน100แอมป์เนี่ย เขาจะดึงไฟออกมาใช้เพียงได้แค่เพียง 50% ก็คือ 50 แอมป์ ลิเธียม NMC นะครับก็ใช้ไฟ100แอมป์เนี่ยนะครับดึงออกมาได้ 90% มันก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่แบตเนี่ยนะครับค่อนข้างมีปัญหาเรื่องความร้อน
ความร้อน
ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาเรื่องระเบิดเขาเอาแบตรถยนต์มาแปลงเป็นแบตอะไรแบตโซล่า
เราได้
มันก็เลยทำให้เกิดการระเบิดแต่บริษัทของเราใช้ลิเธียม ฟอสเฟตนะครับ 100% นะครับสามารถดึงไฟออกมาใช้ได้ 90% แต่ข้อดีคืออะไรครับไม่ร้อน
ไม่ร้อน
คุณใช้ไปเลยนะ5 ปี 10 ปีคุณใช้ยาวไปเลยไม่ร้อน นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะครับเป็นแบตที่ราคาสูงแต่คุณภาพดีที่สุดถ้าคุณติดแผงที่เป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็นกระจกนะครับ2คุณใช้ตัวลิเธียมฟอสเฟตเรื่องปัญหาเรื่องไฟเรื่องอันตรายไม่มี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดข้อที่3นะครับ ถึงปลอดภัยดีแล้วการติดตั้งก็ยังต้องลง ground เขาเรียกว่าลงสายดินครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะ ผมเห็นช่างที่มาจากเมืองจีน ช่างที่ติดตั้งทั่วไป ช่างทั่วไปที่ไม่ผ่านการอบรมนะครับเขาจะลักไก่เรื่องนี้ มองภาพไหมครับ ก็เลยทำให้เวลาเกิดฟ้าแลบฟ้าร้อง เกิดประกายไฟนะครับ ไฟมันไม่มีที่ไปอ่ะ มองภาพไหมครับ มันไม่ลงดิน ส่วนหนึ่งมันก็ไปอะไรครับ วิ่งเข้าตัวแผง วิ่งเข้าตัวอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ทำให้ไหม้ช็อต เกิดความเสียหาย ต่างจังหวัดจะเป็นอย่างนี้หมดเลย เพราะฝนตกบ่อย ฟ้าลงบ่อย แล้วต่างจังหวัดเป็นที่โล่ง นะ แต่สิ่งที่บริษัทเราเนี่ยไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครคืออะไรครับ เราเนี่ยนะครับลงสายดิน เรามีแท่ง ground เนี่ยนะครับ
แปลงกระแส
แท่งเนี้ยนะครับ ความยาวเนี่ย2 เมตรถึง 3 เมตร เป็นแท่งทองแดงขนาดใหญ่ นะ แล้วเราเนี่ยนะครับไม่ได้ฝังแท่งกาวนะครับ ไปรวมกับตัวของมิเตอร์ไฟฟ้าของลูกค้า บางคนช่างทั่วไป
ฝาก
80% ไม่ใส่สายดินเลย
เอาไว้ฝาก
ไปจอยกับบ้านหรือเปล่า
ใช่ครับ อีก 10% ที่ทำลักไก่
ค่ะ
ไปจอยกับอะไรครับ
ไปฝากกับการไฟฟ้า
ไฟสายดินของลูกค้าที่มาจากมิเตอร์ไฟแต่สุดท้ายเวลาฟ้าลงเวลาไปไปทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่
หม้อไฟก็ไปด้วย หม้ออินเวอร์เตอร์ก็ไปด้วย
อันนี้แหละอันนี้แหละคือต้องคิดเรื่อง
จูงกันไปเลย
ใช่ครับจูงกันไปเลยเพราะว่าอะไรครับ มันเอามารวมกันในแท่งเดียว แล้วมันกระจายไฟไม่หมดไม่เหลืออยู่ แต่ของเราเราเดินแท่งกาวแท่งใหม่
แยกออก
เราแยกออกมาอีกตัวหนึ่งเลย มันถึงแพงกว่าเขาไง มันเลยทำให้เราเนี่ยเกิดความมาตรฐาน เราดึงกาวของเราลงต่างหากเวลาเกิดประกายไฟนะครับ มันวิ่งลงกาวสองที่เลยมันช่วยกัน มันก็เลยไม่ทำให้ไม่เกิดในเรื่องของความเสียหายกับตัววงจรกับตัวแผง
อันนี้ถ้าโดนไฟฟ้าแล้วมันเสียไปอ่ะ
เห็นไหมครับ ครับ
ถ้าเกิด
อันนี้เนี่ยเวลาที่เราไปดูเพราะว่าบ้านลูกค้าที่ติดไปแล้วแล้วต้องการติดเพิ่มอะนะคะ
ครับ
ถ้าเราต้องการที่จะดูว่าเขาเนี่ย ลงตัว ground เนี่ยรวมกับของไฟฟ้าหลวงหรือเปล่าเนี่ยเราดูตรงไหนคะ
อ๋อไม่ยากเลยครับ ก็คือดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์ครับเขาจะต้องดึงสายกาวเนี่ยนะครับ มันจะมีสายเส้นหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าสายสีเขียวนะเป็นสายกาวเนี่ยนะครับ บางคนไม่ใส่เลย แสดงว่าไม่ได้ดึงกาว
อ๋อ
มองภาพไหมครับ บางคนใส่สายกาวเหมือนกันนะครับ แต่อะไรครับ ไปดึงเข้ากับตัวของอะไรครับ ไปดึงเข้ากับไฟฟ้า ก็แสดงว่าอะไรครับเขาไปกาวไปเส้นเดียวกับไฟฟ้าเลย เขาจะต้องแยกกาวดึงต่างหากออกมาต่างหากที่ไม่ไปรวมกับไฟฟ้า
อันนี้คือเรื่องใหญ่เพราะว่าพี่เคยทำงานแล้วลูกค้าก็ด่ากันเรื่องนี้แล้วก็ด่าช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์อันนี้เจอเลยค่ะ
เรื่องใหญ่ ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ ถูกครับ ใช่ครับ ตอนนี้ที่น้องถามเมื่อกี้ถามดีมาก เบื้องต้นเนี่ยบริษัทจะติดตั้งให้ก่อน เพราะ 30 คนเนี่ยที่เราฝึกอบรมอย่างดี อยู่กับเราเป็น 10 ปีใช่ไหมครับเขามีความชำนาญ เขาทำเรื่องพวกนี้หมดเลย อุปกรณ์ไม่ลด สายไฟไม่ลด ดึงกราวให้ลูกค้า
คือไม่ไปยุ่งกับบ้านเลย
ใช้ตัวแบตอย่างดีใช้ตัวแผงอย่างดี ทุกอย่างไม่ลดสเปคเลย เราไปทำให้ก่อน แต่มีค่าเดินทาง 15 บาทต่อกิโล แต่วันหนึ่งที่น้องเปิดศูนย์ที่จังหวัดแล้ว ไม่ต้องใช้ส่วนกลางแล้วไม่มี 15 บาทแล้ว น้องดูแลติดตั้งในจังหวัดน้องเลย มองภาพไหมครับเดี๋ยวบริษัทไปอะไรครับไปถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสอนการติดตั้งให้ท่านเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดนั้นเลย นะที่จะดูแลเรื่องของการบริการต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับบริษัท มองภาพไหมครับนะนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำนโยบายแบบนี้เพื่อเรากระจายในเรื่องของอะไรครับรายได้ลงสู่ชุมชน
ถามมานิดนึงแต่เมื่อกี้เนี่ยที่เรามีสายดินแล้วใช่ไหมสมมติว่าฟ้าลงแล้วมันก็เสียไป
ครับ ครับ
อันนี้เราก็
ถ้าลงกาวแล้วไม่เสีย
อ๋อโอเค
เพราะว่าตัวฟ้าลงเนี่ยไม่มีบริษัทไหนนะครับรับประกันลองดูทีวีโซนี่เวลาท่านโดนฟ้าลงอ่ะท่านไปเคลมเขาไม่ให้เคลมนะการเคลมคือการใช้งานในภาคปกติที่ไม่เกิดภัยธรรมชาตินะฟ้าลงถือว่าเป็นภัยธรรมชาตินะบ้างไหมฮะถ้าท่านไม่ลงกาวมันเสียอยู่แล้วแต่ถ้าลงกาวมันไม่เสียเพราะว่ามันกระจายตัวไฟฟ้าออกไปข้างนอก ตอนนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับก่อนที่จะสรุปในช่วงเช้านะครับอีกข้อหนึ่ง มาดูในเรื่องของแผงของเราเนี่ยนะครับมีความกว้าง ต้องจำให้ดีนะ113 เซน นะครับมีความยาวนะครับ228 เซน นะครับนี่คือตัวที่ท่านจะต้องจดจำไว้เพราะว่าลูกค้าต้องถามแน่แผงมันขนาดเท่าไหร่
กว้างเท่าไหร่
กว้าง113ครับยาว128น้ำหนัก นะครับแผงหนึ่งน้ำหนักอยู่ที่30 กิโลครับ
กว้าง
ประธานคะหนูนามีคำถาม
กว้าง
ว่า
113
ตอนนี้เรายังไม่มีศูนย์ สมมติเนี่ยยกตัวอย่างของ ภูเก็ตเรายังไม่มีศูนย์นะคะแต่ถ้าเราปิดจบ ได้โรงแรม แล้วอย่างเงี้ย ที่โปรโมชั่นเราบอกว่ามี ติดตั้งฟรี อันนี้มันจะเป็น15ต่อปี
ใช่ ต้อง15 บาท15 บาทไม่ใช่ค่าติดตั้งเป็นค่าเดินทางใช่ไหมเราแยกกัน นอกจากถ้าเราจะไม่ต้องเสียค่าเดินทางเลยท่านก็ปิดมา3 ชุด
113 คูณ 128
มองภาพไหมครับถ้าในเดือนเดียวกันในอาทิตย์เดียวกัน3ชุดเนี่ยมันก็เป็นค่าเฉลี่ยบริษัทก็รับได้ไงถูกไหมฮะถ้าไปชุดหนึ่ง อีกอาทิตย์นึงไปอีกชุดหนึ่งก็เสียขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือข้อหนึ่งนะก็สามารถเราไม่ถ้าเราจะไปปิดชุดเล็กๆมันก็ไม่คุ้มทุนเรา
ใช่ครับ
ฉะนั้นเราปิดชุดใหญ่เลยเพื่อที่จะ ดูแล support กับทีมงานที่จะไปปิด
แล้วก็ปิดมาหลายชุดหน่อยบริษัทก็สามารถต่อรองได้ บางตัวที่บริษัทช่วยได้ใช่ไหมครับก็ช่วยไปเพื่อเราจะไม่ต้องไปลงลูกค้าเพิ่ม นะท่านก็ไปทำการตลาดเนาะ นั้นตรงนี้นะครับท่านจะต้องรู้สเปคของแผงกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ นะนี่คือจุดที่ว่าลูกค้าจะถามท่านนะท่านต้องจดไว้ นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยนะครับมีโรงงานเนี่ยสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยสุพรรณบุรีก็จะทำเรื่องอินเวอร์เตอร์นะครับทำเรื่องตัวของเกี่ยวกับตัวกล่องไฟต่างๆที่ทำที่สุพรรณบุรีเป็นโรงงานจานดาวเทียมเหมือนกัน แต่แบตเตอรี่เราไปทำโรงงานที่อยุธยานะครับเรามีโรงงานเนี่ย support นะท่านไม่ต้องห่วงว่าอะไรทุกตัวเนี่ยของบริษัทมีหมดบริษัทก็เลยทำหน้านี้เป็นหน้าโรงงานให้เรานะฮะหน้าต่อไปอธิบายไปแล้วก็คือการล้างแผงนะซึ่งจะมี PV ให้กับผู้นำด้วย นะครับหน้าต่อไปนะครับเป็นใบเสนอราคานะครับท่านสามารถนำแบบฟอร์มใบเสนอราคานะครับท่านสามารถเป็นอะไรครับเป็นตัวแทนเราเอาไปเนี่ยไปเสนอได้เลย โดยบริษัททำตัวอย่างให้ท่านเห็นแล้วว่าท่านเสนอยังไงมองภาพไหมครับถ้าท่านไม่ปิดการขายแล้วไม่มีใบเสนอราคาลูกค้าเชื่อมั่นไหม ไม่เชื่อ ใช่ครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าท่านอบรมแล้วแต่คนที่ไม่อบรม990ไม่ได้ตรงนี้นะ ท่านต้องเสนอด้วยตัวท่านเองบริษัทไม่นั่นให้เพราะถือว่าท่านไม่มีบริบทท่านยังไม่เข้าใจการจีบท่านยังไม่เข้าใจการอะไรครับการดูแลให้ประโยชน์กับลูกค้าเพราะถ้าท่านไม่เข้าใจท่านทำอย่างนี้ทำเสียหายได้ไหมบางทีท่านไปทำความเสียหายกับลูกค้าได้แต่วันนี้เราจะไม่ทำความเสียหายเรารู้ว่าอะไรครับลูกค้าต้องอยู่กับเรา30 ปีนะที่เราจะจีบเขานะครับไหมฮะท่านก็เอาสิทธิ์ตรงนี้ไปใช้ได้บริษัทให้ทำนะครับในหน้าต่อไปท่านดูครับ
หมายถึงว่านี้ต้องแจ้งมาที่บริษัทใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับแจ้งมาที่เสนอบริษัทแทนบริษัทได้เลยเสนอราคาแจ้งบริษัทว่าท่านมีไปเสนอ 3.3 กิโลวัตต์ 5 กิโลวัตต์ 10 กิโลวัตต์ใช่ไหมครับให้บริษัทรับรู้
แบบฟอร์ม
บริษัท ท่านทำได้เลยแต่แจ้งบริษัทหน่อยแจ้งมาที่ไลน์แอดมินนะครับบอกว่าท่านเนี่ยมีเสนอตรงนี้เข้าไปนะเวลาลูกค้าติดต่อมาจะได้เป็นสิ่งเดียวกันไงเพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้เตรียมกันนะฮะลูกค้าติดต่อมาเราไม่รู้อ่ะเพราะลูกค้าเขาต้องเช็คอยู่แล้วใช่ไหมครับเช็คบริษัทด้วยเราก็รู้ว่าลูกค้าคนนี้เป็นของพี่เกตนะใช่ไหมครับลูกค้ามาแล้วก็ราคาตรงกันเงื่อนไขเดียวกันเพื่อการปิดการขายเพื่อให้เราได้มีงาน เราทำงานร่วมกันแบบนั้นนะครับพี่ นะครับเสร็จแล้วมาดูต่อนะครับอันนี้นะครับเป็นตารางการผ่อนคุยไปแล้วแล้วเราเข้าใจเนาะตั้งแต่2 ปีถึงกี่ปี7 ปีไม่ผ่อนแค่7 ปี2 ปีถึง7 ปีแต่อายุใช้งานเนี่ย30 ปีแต่การผ่อนได้สูงสุดคือ7 ปี84 เดือนบริษัททำตารางผ่อนให้ได้ในแต่ละชุด
สอบถามเพิ่มเติมค่ะ
ครับผม
ในกรณีบัตรเครดิต
โอเค
ค่ะถือว่าลูกค้าบัตรเครดิตหลายใบ
ครับ
วงเงิน ถือว่ายอดอยู่ที่ ยอดตัวนั้น600,000นะคะ
ครับ
บัตรเครดิตถือว่าบางบัตรเครดิตมี300,000 200,000 300,000สามารถตัด
ได้ครับตัดทยอยตัดได้บริษัทมี gateway รองรับบัตรเครดิตทุกตัวเลยแล้วก็ทยอยตัดได้จนครบจำนวน
หลายใบ หลายใบได้
นะแล้วก็ผ่อน10 0% 10 เดือน นะนี่ไม่ต้องขอเลยแล้วรู้ผลในทันทีสมมติเราเมื่อกี้ติดตั้ง600,000ใช่ไหมวงเงินเรามี700,000เรารูดผ่านปื้ดเลย
0% 10 เดือน
ในนาทีเดียวเราคีย์เข้าไปเรารู้เลย รูดเลย
0% บริษัทออกให้ใช่ไหมคะ
ใบเสร็จบริษัทออกให้ นะครับแล้วเราได้ค่าคอมเต็มด้วย บัตรเครดิตก็ไปเก็บลูกค้าอีก10 เดือน นะฮะนี่คือสิ่งที่เรารูดบัตรได้เลยตรงนี้นะครับ
บริษัทออกค่ารูดบัตรเหรอคะ
ดอกเบี้ยก็คือตามนี้เลยครับประมาณ 7-10% ตามตารางการผ่อนเลย นะครับที่เราเก็บลูกค้าที่ผมบอกว่าเราเนี่ยได้ดอกเบี้ยรายรับเข้ามาเนี่ย 33% เพราะมัน3 ปีคืนทุนไงเราลงทุนไป 100% 3 ปีคืนทุนก็ปีละ 33% เอา3 ปีคูณ 33% ก็เท่ากับ 100% พอดีแต่เราเสียดอกประมาณ 7 ไม่เกิน 10% เรากำไรไหม เรากำไรอยู่นะ ใครเข้าใจตรงนี้บ้างว่าเราได้ 33% ต่อปีเข้าใจไหม
รูดการ์ดไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเหรอคะเสียไหมคะ
ครับ รูดการ์ดถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่จริงๆมันเสียประมาณ0 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงประมาณ 2% นะครับแต่ช่วงนี้เราให้โปรโมชั่นฟรีจริงๆบริษัทยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ลงไปหรอกมันเป็นส่วนเกินที่บริษัทต้องรับนะฮะแต่เราก็อยากให้เราได้งานไงอยากให้เรามาอบรมแล้วเรามีรายได้อะ ออกไปจีบลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าเงื่อนไขอะไรมาเรารับได้หมดแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์เพื่อให้เราได้ปิดการขายได้จบไปนะครับ
พูดในนี้ด้วยนะไอ้บัตรเครดิต
บัตรเครดิตนะครับก็คือตัว ของบัตรเครดิตอย่างนี้พี่บริษัทเนี่ยจะมีเครื่องมือเนี่ย2ตัว ฟังให้ดีนะ เครื่องมือตัวแรกคือแท่นรูดบัตรเคยเห็นไหมแท่นที่ท่านไปตามร้านนะครับพวกห้างอะไรต่างๆมันจะมีแท่นรูดอยู่นะแต่แท่นรูดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะให้รูดครั้งเดียว สมมติพี่มีซื้อผมใน89,000พี่ก็ต้องรูดเป็นทีเดียว89,000มองภาพไหมครับ อย่างนั้นเนี่ยก็คือตัวของอะไรครับ พี่ก็ต้องจ่ายอีก 45 วันพี่ต้องจ่ายเงินก้อนเดียวเลยนะ89,000พี่ต้องจ่ายไป89,000เลยเพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่ได้ทำในเรื่องของการผ่อนให้ แต่บริษัทเนี่ยนะครับ ถ้าใครจะรูดครั้งเดียวก็รูดผ่านแท่น บริษัทมีแท่น2แท่นเลยรูดให้เราได้เลย แต่อีกกรณีหนึ่งบริษัทเนี่ยไปดีลกับตัวของอะไรครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไว้ เขาเรียกเป็นระบบ gateway นะครับ เพื่อรองรับการผ่อน 0% 10 เดือน ดูในแพลตฟอร์มเลยนะพอเสร็จแล้วเนี่ยนะลูกค้าจะรูดบัตรใช่ไหมครับ ก็เพียงแต่เอาเลขบัตรของบัตรเครดิตมาให้เราเนี่ยนะครับ ใส่ตัวเลขลงไป
กรอกในระบบ
นะครับ ระบบธนาคารแห่งประเทศไทยจะไปสแกนดูว่าอะไรครับวงเงินเราถึงไหม สมมุติเราจะรูด 89,000แต่วงเงินเรามี 50,000รูดได้ไหม
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ 19,000 19,000 กับ50,000
8819 เราจะรูด 819,000แต่วงเงินเรามี 50,000รูดไม่ได้ ระบบก็จะ error เด้งออกมาว่ารูดไม่ได้เพราะอะไรครับวงเงินเราไม่พอ แต่เราจะรูด 89,000แต่วงเงินเรามี 200,000รูดได้ไหมรูดได้เลย เราก็เพียงแค่ใส่เลขบัตรเครดิตลงไปในระบบใช่ไหมครับ ระบบก็สแกนเชื่อมกับธนาคารแห่งประเทศไทย เราก็สามารถรูดผ่านได้เลย
ท่านประธานครับ
ครับ
แล้วกรณีที่เมื่อกี้น้องน้องเขาถามอะครับว่าใช้สองบัตรสองใบก็ยอดหนึ่ง50,000ไปยอดหนึ่ง
ได้ รูด2 ครั้งได้เลยไม่มีปัญหา
สองครั้ง
ให้มันครบยอด 89,000เนี่ยบริษัทรับได้
ครับ
รวมแบตด้วยค่ะ
ท่านสามารถรูด 2ครั้งได้
ครับ
นะครับ เพื่อให้วงเงินเนี่ยมันครบ ตอนนี้เวลารูดเสร็จใช่ไหมครับ ท่านอย่าลืมว่าบริษัทได้เงินเต็มนะ เพราะแบงก์ก็จะจ่ายยอด 89,000เข้ามาให้บริษัทไหม
จ้ะใช่
เมื่อจ่ายเงินเข้าบริษัทเต็ม ท่านได้ค่าคอมเต็มไหม
เต็ม
ท่านได้ค่าคอมเต็มนะ แต่ธนาคารที่รูดสมมติเป็นกสิกร เราไปรูดตัวของธนาคารกสิกรถูกไหมฮะ กสิกรก็ต้องไปตามเก็บลูกค้าอีกเท่าไหร่ 10 เดือนนะ ลูกค้าทยอยจ่าย 10 เดือน แต่เราได้ค่าคอมเต็ม บริษัทได้เงินเข้ามาเต็ม แค่นั้นเองในระบบเป็นอย่างนั้น นั้นใครมีบัตรเครดิตสามารถทำได้เลยนะครับ ใกล้แล้วครับพี่ขอไม่เกิน 5 นาที เดี๋ยวไล่เอกสารแล้วก็เดี๋ยวเราได้ไปช่วงบ่าย
10เดือนไม่มีดอก
10 เดือนไม่มีดอกครับ บริษัทรับดอกเบี้ยให้ ฟรีดอก 0% เลยครับพี่ ถ้าพี่มีบัตรเครดิตพี่รูดได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับแบงค์นะครับ 1 โอนสด รู้ผลในทันทีนัดติดตั้งได้เลย 2 รูดบัตรเครดิต รู้ผลทันทีนะครับ นัดวันติดตั้งได้เลย 3 ผ่อนแบงค์ต้องรอแบงค์อนุมัติ ประมาณ 7-15 วัน อันนั้นเรา control ไม่ได้ มันอยู่ที่เงื่อนไขของเอกสารที่ท่านมาว่าแข็งแรงหรือเปล่า
รู้ผลทันทีติดตั้งได้เลยคือมันจะขึ้นโชว์ในระบบให้เราใช่ไหมคะ
นัดกันได้เลย พอรูดผ่านใช่ไหมครับ น้องก็บอกพี่เลยว่าสะดวกติดตั้งวันไหน พี่คิวพี่นะครับมีว่างวันไหนเราก็นัดกันแล้วก็เราสามารถไปติดตั้ง
ได้วันไหน
แต่ท่านยังไม่ได้เสียเงินนะ เพราะอะไรครับ มันรอดีลกันจ่าย
ค่ะ
งั้นเรามีเวลาในการที่จะไปติดตั้งได้นะฮะก็นัดวันกันไปติดตั้งครับคุณกุ้ง
อีกกรณีหนึ่งค่ะก็คือสมมุติว่าเราซื้อ89,000แต่เรารูดบัตร50,000
ครับ
อีก30,000กว่าบาท คือเราสามารถทำ
จ่ายสด
ก็ดีก็ทำได้ครับ
หรือจ่ายสดหรือว่าทำเรื่องขอ
ได้ ขอสินเชื่อไม่ได้สินเชื่อเริ่มที่100,000
อ๋อเริ่มที่แสน
ใช่ครับถ้าไม่ถึงแสนตอนนี้สินเชื่อยังไม่รับ
กรณีสินเชื่อนี่คือต้องเริ่ม
เริ่มที่100,000ใช่ครับ
ทั้งคู่เริ่มที่100,000
ใช่ครับเริ่มที่ต้น100,000 100,000 ล้านหนึ่ง10 ล้านกู้ได้เลยแต่ถ้าต่ำกว่าแสนตอนนี้แบงก์ไม่รับ
100,000 ล้านหนึ่ง10 ล้าน
ใช่ครับตอนนี้ต้องใช้วิธีการรูดบัตรเครดิตหรือการโอนสดก่อนถ้ายอดไม่ถึงนะโอเคครับท่านมาดูตัวเอกสารต่อไปหน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญนะครับในเรื่องของตัวท่านจะต้องติดตัวไว้ตลอดก็คือเป็นคู่มือให้ท่านดูว่าลูกค้าใช้ไฟเท่าไหร่ท่านต้องเสนอชุดไหนนะอันนี้สำคัญนะผมรวมไว้ในหน้าเดียวเลยนะ
ลูกค้าใช้ไฟเท่าไหร่
แผ่นนี้นะครับแผ่นตัว เห็นไหมครับแผ่นนี้นะตัวที่สำคัญนะ เสร็จแล้วนี่นะครับบริษัทยังทำอะไรครับเป็นชุดๆให้ท่านอีกนะครับว่า แต่ละชุดเวลาลูกค้าเนี่ยคนแก่หรือผู้สูงอายุ เขา งงหลายชุดอ่ะ เผลอๆเราเสนอชุดเดียวให้เขาจบเลยเขาใช้ไฟเดือนละ 3,000 เราเสนอ 3.3 กิโลวัตต์เข้าไปชุดนี้เลย เราไม่ต้องไปให้เขาเลือกมากเพราะอะไรครับยิ่งเลือกมากเขายิ่งลังเล นะ
ตัดสินใจให้เขาไปเลย
อันนี้ตัดสินใจเขาไปเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาใช้ไฟเท่าไหร่ใช่ไหมครับบริษัทก็ทำแยกไว้ให้ด้วยตัวรวมเป็นคู่มือส่วนตัวแต่ตัวแยกให้เราเลยครับจิ้มของใครของมันเราจีบลูกค้าคนไหนเราเสนอตรงประเด็นเลยว่าเขาใช้ไฟเท่าไหร่เราเสนอให้ตรงเลยบริษัทก็เลยมีตัวแยกๆออกมาให้เรา
ของครูก็3.3
ใน6แผ่นนะครับเนี่ยก็คือท่านก็สามารถจิ้มออกไปได้เลยนะนี่คือสิ่งที่บริษัททำให้แล้วนะครับ ไปถึงเท่าไหร่ครับ25กิโลวัตต์ไปถึง50กิโลวัตต์นะครับที่เราทำให้นะ แต่ใบนี้อันตรายที่จะชี้แจงวันนี้คือตรงนี้ต้องดึงออกนะ ถ้าดึงออกตรงนี้ให้ลูกค้าดูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะโอ้โหอันตรายสุดๆเลยท่านถ้าส่งตัวนี้ไปท่านฆ่าตัวตายทันทีเลยนะครับเฮ้ย ได้เป็นแสนเลยใช่ไหมครับไม่เอาแล้วจะติดอยู่ไม่เอาแล้วตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดเลยนะห้ามนะห้ามให้ลูกค้าเห็นนะ วันนี้ท่านไปท่านจะต้องเก็บไว้อีกแฟ้มต้องดึงออก
เก็บไว้ก่อนค่ะ
เพราะเก็บไว้อันนี้อันตรายมากที่อยากจะคุย
โชว์ไปเลยนะ
เนาะ
ไม่ได้ดิ
เปิดไปเลย
เดี๋ยวเขามาสมัครแบบหนูไง
เปิดไปเลยไม่ได้นะครับเปิดไปเลยท่านเสียลูกค้าทันทีเลยนะท่านต้องดึงออก
เดี๋ยวเขามาสมัครแบบหนูไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาเจอตรงนี้กัน on grid off grid hybrid คืออะไรเดี๋ยวเราพักกินข้าวกัน
ประเมินสินเชื่อ
อะไรครับ เขาเชียร์กันเองอ่ะ
หมายถึงคุณภาพ
คุณภาพพอกัน พอกัน
แต่หัวเว่ยแพงกว่า
โอ้ยแพงกว่าเพราะว่ามันเป็นเงินผ่อนแล้วก็มันต้องเสียภาษีนำเข้า ครับถ้าเป็นเงินผ่อนต้องเป็นหัวเว่ยอย่างเดียวเลยครับของพี่ไดเขายังไม่รับแบงก์จีนยังไม่รับเขาก็ไม่รู้จักพี่ได นะฮะตอนนี้เราเป็นตัวแทนของหัวเว่ยด้วยคนจีน
ประธานคะแล้วเราติดโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยเราจะมีปัญหากับการไฟฟ้าไหมคะถ้าแบบว่าไฟฟ้ามาเก็บแล้วค่าไฟเขาลดลงเขารายได้เขาน้อยลงอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ คือตัวของการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาห่วงเนาะเขาห่วงที่จะเราจะไปทำอย่างนี้เพราะว่าเขาถือว่าเป็นรายได้ของเขานะฮะแต่วันนี้ เขามีปัญหาเรื่องของอะไรครับเขาผลิตไม่พอใช้ไง นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาห้ามรัฐบาลไม่ได้เพราะรัฐบาลประกาศแล้วว่าติดตั้งเสรีนะครับท่านสามารถติดได้เลยตอนนี้ไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่ติดเยอะๆ100 กิโลวัตต์200 กิโลวัตต์นะครับท่านต้องมีใบหนึ่งเนี่ยนะครับป้องกันไว้ก่อนเพราะไฟมันจะหายไปเยอะมากเขาเรียกใบ single line single line เนี่ยนะครับเวลาบริษัทไปติดตั้งจะถ่ายรูป6รูปถ่ายรูปแผงถ่ายรูปอินเวอร์เตอร์ถ่ายรูปตู้ไฟถ่ายรูปการต่อสายถ่ายรูปการลงกาว ไปขอเอามาขอที่บริษัทเราบริษัทเราจะให้วิศวกรเนี่ยเซ็น single line ให้ นะครับว่าเราเนี่ยต่อถูกต้องทั้งหมดแล้วเวลาการไฟฟ้ามาเรา single line ให้ลูกค้าดูเป็นไม้กันหมา ลูกค้าก็ไฟฟ้าจะเล่นงานเราไม่ได้เพราะอะไรครับเราไม่ได้โกงไฟหลวง ตัวไฟหลวงกลัวอย่างเดียวว่าอะไรครับเราดึงสายลากมาโดยไม่ผ่านอะไรครับไม่ผ่านการไฟฟ้ามันมีนะมันมีผู้ประกอบการบางคนอย่างหัวเสอะไรครับต่อตรงเลยไม่ผ่านมิเตอร์มิเตอร์ก็ไม่หมุนดิใช้ไฟหลวงฟรีอ่ะแต่ติดคุกไหม ติดแต่วันนี้ไฟหายแน่ๆเราเคยเสียอยู่100,000ติดโซล่าเซลล์ไปเหลือ20,000 80,000หายไปเขาถามแน่แต่เรามี single line เขาดูจบ บริษัทสามารถดูแลได้เลยครับ single line นะครับนี่คือสิ่งที่บริษัททำนอกจากท่านจะไปต่อมากกว่านี้ถ้าเป็น on grid ถ้าท่านขอใบอนุญาต5หน่วยงานท่านสามารถทำเรื่องการขายไฟคืนให้กับรัฐบาลได้แต่โคตรนานเลย2 ปีกว่าเขาจะอนุมัตินะ มองภาพไหมครับงั้นวันนี้ยังไม่แนะนำให้ไปทำเรื่องของการขายไฟทำเพื่อประหยัดในบ้านก่อนมันทำให้เราเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเห็นรายได้ real time เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีแอปให้ท่านดูว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับลูกค้าสามารถเชื่อมั่นได้เพราะมันเป็นรูปธรรมเราบอกประหยัด 37,500 นะครับมันเห็นในมือถือเลย จะเปิดให้ท่านดูเลยว่ามันประหยัดอย่างนี้เลย
เขาจะโหลดให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะแอปนี้
เราต้องโหลดให้ลูกค้าแอปนี้เลยแล้วลูกค้าจะเห็นนะครับเป็นรายเดือนประหยัดจริงตามที่อะไรครับภาพฝันของเขาภาพฝันเราไปขายว่า 37,000 พอเราเปิดขึ้นมามันประหยัด 37,000 จริงอ่ะ แล้วเราทำซอยลงมาเป็นรายวัน 37,000 หารเป็นรายวันวันหนึ่งเรามีรายได้เข้ามา 1,250 เราหารออกมาทุก5 นาทีนะฮะนาทีละ10 บาทนี้ครับ เราเห็นเป็นแบบนั้นเลยนะเห็นเป็นหุ้นเลยอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันสนุกมากเลยที่เราตรงนี้เราทำแล้วที่ไม่เหมือนที่อื่นเขา ครับพี่เดือน
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
ครับ
ตัวที่เป็น single line ที่เราจะเก็บไว้ให้การไฟฟ้าดูก็จะมีถ่ายรูปแผง ถ่ายรูปอินเวอร์เตอร์ถ่ายรูปตู้ไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ถ่ายรูปการต่อไฟเดี๋ยวผมมีรูปภาพตัวอย่างพี่เดือนเดี๋ยวช่วงบ่ายเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าใช้ภาพอะไรบ้างดีไหม
ถ่ายรูป ต่อไฟ โอเคค่ะดีค่ะ
พวกเราก็ถ่ายตัวภาพตัวอย่างตามนี้นะครับแล้วก็ส่งเข้ามาให้บริษัทออก
ค่ะ
single line ให้เราได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะโอเคเราพักกัน1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้กี่โมง
เที่ยงจะครึ่งแล้ว